สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมีบ๊วยรวมรสค่ะบ๊วยรวมรสบ๊วยรวมรสบ๊วยรวมรสมีทุกรสเลยจัดเต็มอัดแน่นเลยนะคะ โลละ140 บาทค่ะ140 บาทครึ่งกิโล75 บาทเท่านั้นเองนะคะโอ้อัดแน่นเต็มๆดูจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนมีแบบหลายรสชาติมากเลยอยากจะเอาให้ดูมากเลย นี่ค่ะบ๊วยรวมรสนะคะ แบบเนื้อแน่นหนึบใหญ่ คือเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่มากค่ะทุกคน นี่เลยแกะให้ดูเลย นี่เม็ดใหญ่ อันนี้รสอะไรไม่รู้แบบเป็นสีม่วงลองกินให้ดูเลยเนื้อใหญ่ เนื้อเยอะไม่ใช่เนื้อใหญ่ ลูกใหญ่เนื้อเยอะ เนื้อแน่นหนึบหนับ อร่อยมากค่ะ เอาไปทานเล่น กินเล่นได้เลยค่ะทำงานในออฟฟิศอะไรแบบเนี้ยทานเล่นได้เลย อร่อยมาก เนื้อแน่นเนื้อหนา เยอะมากเขาให้เยอะมากเลยไม่รู้รสอะไรบ้าง หลายรสมากมีบลูเบอร์รี่ด้วยบลูเบอร์รี่ก็มีอันนี้โอ้โห สีออกเชอรี่เชอรี่ตื่นเต้นมากเวลาเปิดดู ทุกคนคะลูกใหญ่มากเหมือนไข่เค็มอะค่ะ เนื้อไข่เค็มอะลูกใหญ่มาก เดี๋ยวดูข้างในนะคะว่าเนื้อมันจะหนาไหมมากกินแล้วสดชื่น อร่อย สดชื่น ถ้าแช่เย็นนะยิ่งแบบสวงบะเลยเปรงง่วงๆตอนเที่ยงนะคะ เอามากินเลยสวงอิหลีสวงบะเลยแซ่บฟืนเลยมากอกแซ่บอีหลีใครสนใจนะคะทักมาได้เลย ขายเป็นโลก็ขายขายครึ่งโลก็ขายจ้ะถุงบักใหญ่เต็มถุงเต็มคำจ้ะคุ้มค่ะ คุ้มอีหลี คุ้มมากๆเลยจัดเลยจ้า ขายถุงละ10 บาทก็ขายนะคะ มาแวะซื้อได้ที่ร้านเพชรการเกษตรนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ